สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นไดโนเสาร์นะครับ จะเป็นตัวที่สามารถเดินได้ส่งเสียงร้องได้ โดยการใส่ถ่านไฟขนาด สอง เอ เข้าไปนะครับ นี่ก็คือกล่องของมันนะครับ นี่เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับใช้มีดตัดสกอตเทปนิดนึง โอเค มาแกะกันเลยครับ มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรอยู่บ้าง นี่ก็คือปีกของมันนะครับ อันไหนอีก เอ้า มีปีกอีกอันนึง ปีกสองข้างนะครับ คราวนี้ก็คือตัวของมันนะครับ แกะออกยากนิดนึงครับ ตัวขนาดเท่ากล่องพอดี อ่า นี่จะเป็นหัวของมัน ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้ เอาละครับ มาดูกันว่าเราจะประกอบมันได้ยังไงนะครับ อ่า นี่ก็คือส่วนคอของมันนะครับ นี่ก็คือหัว ตัวนี้นะครับ ถ้าพูดว่าไดโนเสาร์จริงๆก็คงจะไม่ถูกนักนะครับเพราะมันคือมังกรสองหัวนั่นเอง เอาละครับ ผมจะประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ประกอบยากนิดนึงครับ มันพอดีมาก ถ้าใส่เข้าไปนี่คงจะแบบ น่าจะแน่น ทนทานเลยนะครับ อ่า ก็ประกอบหัวเสร็จไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาใส่ปีกให้มันกัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับ ว่าปีกข้างไหน นี่ข้างนี้ถูกแล้วครับ ปีกอันที่สอง นี่รู้สึกว่ายังใส่ไม่ไม่แน่นเลยนะครับ โอเค เช็คดูแป๊บครับ เอาละ นี่ก็คือจุดใส่ถ่านของมันนะครับ ตรงนี้จะเป็นถ่าน สอง เอ เดี๋ยวต้อง ต้องมาแกะออกแป๊บนึงครับ นี่ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็นี่ก็คือถ่าน สอง เอ ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ต้องใช้ถ่านทั้งหมดสองก้อนนะครับ สองก้อน เอาละมาใส่ถ่านกันเลยครับ ใส่เข้าไป จากนั้นก็ต้องปิดหน้าท้องของมันนะครับ รู้สึกจะปิดเข้าไปยากนิดนึงนะครับ เขาทำมาพอดีมาก ก็ถือเป็นข้อดีของมันนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเสียงร้องของมัน ลองปล่อยให้มันเดินดูนิดนึงนะครับ นี่ก็คือการเดินของมันนะครับ ก็ดูแล้วเดินได้ไม่มีปัญหาครับ เดินได้ลื่นไหลดีทีเดียว ถือว่าใช้ได้เลยครับ นี่ แถมมีไฟด้วยนะครับเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ